อะไรนะ
ไฟอยู่บนพยาง
ที่เด้ออันนั้นค่ะ แล้วแม่นอยู่ไปเชื่อเหรอ เฮ้ย ค่อยติดแน่ สิ้นไปไตแน่ ไปอยู่ ยักษ์เวียนอยู่ไปทางเลย ละมอด
หมดกระไตไหม
ตาเห็นหงส์
เป็นสิ้นกระตาเพิ่นเอาไว้หั่นบ่
เออ
เออ แล้วยังมาเอา
แม่นอยู่ ไปสิเด้อแล้ว นี่มาจุดเทียนรอบโบสถ์ก่อนนี่ นั่นละ จักมันไปทางเลยแล้ว มาเด้อ มาเวียนเทียนวันเข้าพรรษา แล้วก็เวียนเทียนวันออกพรรษาบัดนี้
แล้วที่หล่มเดียวค่อยพี่หมดเนี่ย
อาหารแม่นอยู่ แม่นอยู่ นี่ ยาไอ้เธออยู่นี่
เอาคือมีเสื้อเกือบยาง
เอาบ่หาม พบได้อยู่บ่
ได้อยู่ อีแม่ของคอยอยู่
เจ้าน่ะไปตั้งวิดีโอมันจะกดไปเลย
รูปถ่ายให้กันเลยครับผม เดี๋ยวได้
คนนะพูดไหม อยู่ข้างหน้าตั้งวิดีโอไว้เลย
มา มา เออ
กล้องเจ้ามันแหละ
มันจะไหม้ขอให้ลูก เอาหันหน้าไปทางนู้น หันหน้าไปทางนู้น
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ คุณพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา อะโหธัมโม พระธรรมเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา สังโฆ พระเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา
ไม่ยินค่ะ
พระเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา ธัมโม พระธรรมเจ้า ที่พึ่งของเรา สังโฆ พระสงฆ์เจ้า เป็นที่พึ่งของเรา สัมมาสัมพุทโธ ชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกะ อนุตตโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวะติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวะติ สวากขาโต ภะคะวะ โม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญู ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ มีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ โย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหี ปันโน เวียนเทียน อ้าว ฟ้าแลบ ฟ้าแลบ รอบโบสถ์สามรอบแล้ว ฟ้าเริ่ม สวยๆ ตัดออกนี่ก่อน
เทน้ำมันใส่พื้นนั่นน่ะ
แม่นบ่
หันหน้ามาหาแม่เนี่ย
มันไม่มีเทียน เทียนมันหมดแล้ว เอาไปสาธุก่อนเร็ว มันเยอะแล้ว พอแล้วมา
มันไม่เป็นไร รหัสใหม่
ข้าพเจ้า
มาเวียนเทียนอยู่ที่วัดบ้านโคกตูมนะคะ ค่ำคืนนี้นะ ก็มีญาติโยมมา
เอาระบบ เอาไว้มาถ่ายรูปก่อน
แล้วก็ลงมาพากันทำนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อธิษฐานแล้ววันเวียนเทียนวันเข้าพรรษาก็ทำ วันออกพรรษาก็ทำนะคะ แล้วก็รอบโบสถ์ โบสถ์วัดบ้านกกตูม ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แล้วเนาะ กลางคืนมันก็มืด สวัสดีค่ะลูกนะคะ แม่ก็มาทำบุญนะคะ ในวันออกพรรษานะ สว่างจ้าเลย
ไม่เห็น ไม่เป็นไรหรอก
ประเพณีบ้านเรานะคะ ก็ไม่มีคนมาเยอะ
ไปดิ มึงเข้าไปดิ มึงกินน้ำมันมะพร้าวบ่ มึงโดน
ไปหำไป แมนยู เมือนำปบบ่หรือเมือนำ
แมนยูสิเมือนำบ่ลูก เมือนำยาลามเจ้าบ่
มาได้คำแล้ว
ไป ป้าบอยเด้ เดี๋ยวป้าบอยท่าเจ้าอยู่ได้ เฮาละอัดสามเมื่อบ่เฮานะ
ไปเยอะ ไปเยอะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้าน
อุ้ย
สวยงามเนาะ กลางค่ำกลางคืน ไปเอารองเท้าก่อน
มี3 ทุ่มระบอก2 ทุ่มความละสาม
3 ทุ่ม
2 ทุ่ม 51
บุ้ม
กูลงกดแม่ใช่ปะ
โตมาโตมาโตโต
ไปหามไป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 
โตมาชิกุลู
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ <laughs> ของหนู
หนูยังไม่กลับ
หนูยังไม่กลับปิดประตูหมดแล้วบอก
ปิดประตูแล้ว
ปิดไฟปิดไฟปิดประตูได้ไหมไม่ใช่
ข้างหลังก็ยัง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ กลับบ้านกันแล้ว